ตุนมากพอยเปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมกับบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปังถูกเหมือนแจก ราคาแบบแบ่งกันเล่น พร้อมบริการ 24 ชั่วโมง เติมเกมคาบาว ใช้แค่ UID ในการเติมเท่านั้น เพียงเท่านี้ก็สามารถเติมเกมถูกเหมือนแจกไวเหมือนติดจรวด ได้แล้วที่เว็บไซต์หรือใน Line เติมไวจัด .com และสามารถติดตามข่าวสารกิจกรรมต่างๆ ได้ที่เพจตุนมากพอยได้เลย สวัสดีชาว Cabal Infinity Combo ทุกคนครับผม วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูข้อมูลของRoad Map นะครับที่ทีมงานปล่อยออกมานะครับในงานของ Night of Glory นะครับผมแอดเนี่ยไปเข้าร่วมงานมา วันนั้นเหมือนกันนะครับ แล้วก็อยู่จนถึงจบงานเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้างนะครับ คุณอาจจะเห็นไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณติดตามเพจของแอดอยู่ นะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราจะสลับไปที่เพจนะครับอ่ะอันนี้คือเพจของแอดนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้เนี่ยบอกไว้ก่อนว่าเพจเก่าบินนะครับ แล้วก็ ขี้เกียจกู้ด้วยนะ เพราะว่ามันติดกับเฟซอันเก่านะครับ ซึ่งเฟซอันเก่าเนี่ยนะมันมีปัญหานิดหน่อยมันเลยทำให้ตอนนี้เข้าไม่ได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย รบกวนนะครับคนติดตามเก่าๆก็รบกวนมาติดตามเพจใหม่กันด้วยนะ เพราะว่านี้ก็เพิ่งสร้างได้แค่ไม่นานนะไม่กี่เดือนมากอะนะครับทุกคน ก็ตอนนี้มีคนกดถูกใจประมาณ100กว่าคนเองนะครับ เดี๋ยวลิงก์เนี่ยนะครับ จะแปะเอาไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ อย่าลืมฝากกดติดตามเพจ MR179 ด้วยนะครับผม แล้วก็ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ เดี๋ยวเราจะแบ่งกันเป็น 2 ช่วงนะครับ ช่วงนี้เนี่ยคือเอาตัวของ CabalMobile ก่อนแล้วกันนะครับผมก็คือตัวของ Infinity Combo นะครับ นี่คือ Road Map ที่เขาออกมานะผมจะมีเฟส1เฟส2เฟส3ซึ่งตอนนี้เรากำลังอยู่ในเฟส1เว้ยทุกคนเฟส1เนี่ยก็คือไตรมาส4ของปีนี้เลยนะครับเขาบอกว่าเกมอัปเดตเวอร์ชัน59 นะครับ อันนี้เนี่ยเท่าที่ฟังมาเขาไม่ได้บอกรายละเอียดทั้งหมด นะครับ เท่าที่ฟังมาเนี่ยอันเนี้ย จะมีตัวของจะมีการอัปเดตเกี่ยวกับตลาดกลางนะครับ ซึ่งจะเป็นการค้นหาไอเทมที่มันง่ายกว่านี้ เราอาจจะสามารถระบุให้มันละเอียดได้มากกว่านี้นะแอดคิดว่านะครับ มันอาจระบุละเอียดได้มากกว่านี้ อย่างเช่น สมมติว่าเป็นกำไลเจาะเกราะเนี่ยอาจจะแยกได้เลยครับว่ามี craft เจาะเกราะ มี craft เจาะเกราะหรือไม่มี craft เจาะเกราะ ถ้าเกิดว่าแยกได้ขนาดนั้นเนี่ยมันจะสามารถ กรองราคาไอเทมได้เยอะมากขึ้น คุณนึกออกไหมถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะดีขึ้นมาก แน่นอนว่าระบบตลาดเนี่ยเขายืนยันมาเลยนะครับ ว่าเดี๋ยวมันจะทำให้ระบบการค้นหาอะไรต่างๆเนี่ย นะครับดีมากขึ้น เพราะฉะนั้นในเวอร์ชัน59 ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยนะครับก็น่าจะทำให้ตลาดเนี่ยดีขึ้นเยอะพอสมควรนะครับอีกอย่างหนึ่งนะผมมันเป็นไตรมาส 4 ของปีนี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่เกินธันวานี้นะครับ ก็น่าจะอัปเดตให้ได้เล่นและอาจจะเป็นอัปเดตครั้งหน้าเลยก็ได้นะครับ ใครจะไปรู้นะ ต่อไปครับก็จะเป็นตัวของ Target Sale นะครับ Target Sale เนี่ยน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขายของในเกมนั่นแหละไม่ชัวร์ว่ามันจะเป็น ประมาณไหน เพราะว่าอันนี้มันเป็นเกี่ยวกับการขายของละนะครับ แล้วก็ตัวของ DY Upgrade ครับที่จะอัพเข้ามานะครับผม ถามว่าพี่ DY Upgrade อัพเข้ามาส่งผลอะไรต่อ mechanic เกมไหมแน่นอนครับไอเทมของคุณมันจะแรงขึ้นนะครับถามว่า DY Upgrade คืออะไร DY Upgrade มันคือการตีบวกของ DY นะครับ อุปกรณ์ที่จะตีบวก DY ได้เนี่ยถ้าอิงตาม patch เก่าคือคุณต้องบวก 15 ก่อนนะครับ หลังจากที่คุณบวกอุปกรณ์ 15 แล้วเนี่ยให้คุณเอาตัวของเจาะ DY นะครับไปเจาะมัน พอเจาะมันปุ๊บเนี่ยคุณจะสามารถตีบวกได้ แน่นอนมันคล้ายกับ Chaos Upgrade เลย ถ้าเกิดว่าแตกมันหายทันที นะครับ ถามว่าอุปกรณ์หายเหรอพี่ ไม่ไอที่ตีบวกอะหายไป นะครับ ไอที่ตีบวกหายไป แต่ DY เนี่ยมันจะง่ายกว่าตัวของ Chaos Upgrade นิดนึง ตรงที่ถ้ามันติดบวก6ไปแล้ว ต่อให้มันแตกนะครับ มันจะไม่หายหรือคือมันจะไม่ reset นี่คือระบบเก่านะ นี่คือระบบเก่า เพราะฉะนั้นเนี่ยการ spoil ว่า DY Upgrade จะเข้าเนี่ย น่าจะการันตีได้เลยว่าไม่เกินสิ้นปีนี้นะครับ หรือน่าจะใกล้ๆนี้แล้วเนี่ย DY นะครับ Dungeon DY จะต้องเข้ามานะครับ เพราะว่า Dungeon DY เนี่ยเป็นดัน 190 นะผมทุกคน แล้วก็บวกกับบัตรเงินบัตรทองก็จะต้องเข้ามา เพราะว่าบัตรเงินบัตรทองเนี่ยจะเป็นตัวของ ให้ฟาร์มหาการแตก DY ได้นะครับ ซึ่งไม่ชัวร์ว่ามันจะมาเป็นในรูปแบบไหน แต่ถ้าเกิดว่า spoil มาแบบนี้แล้วเนี่ยแสดงว่า 3 ดันหลักที่เล่นกับ DY เนี่ยน่าจะเข้าเลยนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะรอดูการอัปเดตของอาทิตย์หน้าดูก่อนนะครับผม แล้วก็คาบาว Bucket Event season 1อันนี้ก็คือเรากำลังเจออยู่ นะครับ ซึ่ง ใครถามว่าพี่ครับมันหมดเมื่อไหร่ครับไอ season 1เนี่ยซึ่งแอดก็ไม่ได้ทำข้อมูลให้ใช่ไหมเพราะว่าแอดติดไปงานเนี่ย <laughs> ไปงานนี้นี่แหละนะฮะ สิ่งที่เขายืนยันมาใน roadmap ก็คือมันจะหมดใน phase ที่2เว้ยคุณเห็นใน phase ที่2ไหมคาบาว Bucket นะครับผม event season 2นะผมเขาบอกว่ามันเป็นอยู่ในไตรมาส1ของปี 2025 ถูกไหมซึ่งถ้าเกิดว่าคุณไปดูในเกมดีๆเนี่ยนะครับมันจะเขียนวันออกอยู่ประมาณเดือนกุมภา ประมาณเดือนกุมภาเพราะฉะนั้นเนี่ยไอของพวกนี้อาจจะเข้ามาในเดือนกุมภาถามว่า phase ที่ 2 คุณเจออะไรนะผมสิ่งที่คุณจะเจอเนี่ยคือ1ครับ Demoknight Gear นะผม Demoknight Gear ครับขั้นแรกของ Ultimate ขั้นแรกของ Ultimate ซึ่งมี stat สูงกว่าตัวของ Highest ค่อนข้างเยอะนะครับในภาคนี้เนี่ยตัวของ Palladium ได้รับการ buff มาถูกไหมแสดงว่า Demoknight อาจจะแรงกว่าเดิมก็ได้นะครับหรือจะเท่าเดิมก็ได้อันนี้ก็ไม่ชัวร์เหมือนกันขอตีไว้ทั้ง 2 อย่างแล้วกันอ่ะแต่ต่อให้มันเท่าเดิมก็ตามมันคืออุปกรณ์ที่ดีที่สุดณ patch ที่เราเคยเล่นกันนะครับถ้าเกิดว่าใครเคยเล่น PC มาอาจจะได้จับ Draconium แต่ก็อาจจะไม่นานมากนะครับแต่ตัวของ Demoknight เนี่ยคุณอย่าลืมนะว่าดันเทปาร์ตปกติมันออก Demoknight นะครับ ปกติมันออก Demoknight นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดันเทมปัสยังเป็นอีกหนึ่งดัน ถ้า Demoknight เข้ามาจะยิ่งน่าลงเข้าไปอีก นะครับเพราะของ Demo Day 1 1เนี่ยนะผมยังไงก็ต้องแพงแน่ๆนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เขาใส่เข้ามาคือ New Costume ที่มี status ถามว่ามันเป็นแบบไหนวะ มันคือ costume บีเซลอะ นึกหน้า costume บีเซลออกไหมประมาณนั้นนะครับที่เป็น costume fairy ครับแล้วก็ติด status มาเนี่ยมันจะเป็น costume ใหม่เข้ามาเว้ยแล้วก็ติด status เหมือนกับ costume fairy นะครับซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยวมันจะมี costume แบบนี้ออกมาเรื่อยๆ คิดว่าเดี๋ยวทีหลังก็น่าจะจับต้องกันได้ทุกคนนะครับประมาณนั้นแล้วก็ มาที่ Overlord System แน่นอนครับ Demo เข้า Overlord ไม่เข้ามันจะกระไรอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย phase 1 phase 2เรายืนยันได้แล้วนะครับว่า Overlord เนี่ยจะเข้าใน phase ที่ 2 ซึ่งจะอยู่ในไตรมาสแรกของปีนะครับ คิดว่าน่าจะไม่เกิน 4 เดือนแรกของปีนะครับน่าจะไม่เกิน 4 เดือนแรกของปีนะครับผมเพราะฉะนั้นก็รอได้เลยนะครับสำหรับตัวของ Overlord อีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับ Overlord เนี่ย มันพอมันเข้ามาแล้วมันคือการปลดเลเวล200 ถูกไหมพอ Overlord เข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่า ออร่าธาตุนะครับเดี๋ยวเราไว้คุยเรื่องออร่าธาตุตรงนั้น แต่พูดเลยว่าการที่คุณมีออร่าธาตุใหม่ๆขึ้นมาเนี่ยมันจะช่วยทำให้ตัวละครคุณเก่งมากขึ้นเยอะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่ทันนะครับยังเก็บเลเวลไม่ทันเพื่อน ตอนนี้คุณถึงเวลาที่คุณจะต้องรีบแล้วนะครับรีบให้เป็น 199 ก่อน นะครับจะได้พอตอน Overlord up เข้ามาเนี่ยคุณจะได้เดิน quest แล้วก็เก็บเลเวลอีกนิดหน่อยก็น่าจะขึ้น 200 ได้เลยนะครับประมาณนั้น แล้วก็แน่นอนครับ Demoknight เนี่ยมันก็จะ spoil อย่างหนึ่งนะครับก็คือถ้า Demoknight เข้าภายใน phase 2เนี่ยแสดงว่า dungeon ที่จะ drop พวกหินตีบวก ultimate ก็อาจจะเข้าช่วงนั้นเหมือนกัน อย่างเช่นดัน Chaos Arena 7 Chaos Arena 7 หรือที่เราเรียกกันว่า J7 นะครับ มันจะเจอด็อกเตอร์มาเซลซึ่งมันเป็นด็อกเตอร์มาเซลตัวปลอมนะ มันไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ แต่ว่าถ้ามันเข้ามาใหม่ๆก็น่าจะเก่งแหละนะครับ แต่ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าภาคนี้ตี EX กันง่ายครับ พอตี EX กันง่ายเนี่ย stat ตัวละครมันเลยสูง นำ patch ไปเยอะ พอ stat ตัวละครสูงนำ patch ไปเยอะเนี่ยมันอาจจะลงกันได้ไม่ยากก็ได้ครับสำหรับตัวของ J7 นะครับผมทุกคนก็จะประมาณนี้สำหรับ phase ที่ 2 สิ่งที่น่าสนใจก็คือเนี่ยตัวของ Demo กับตัวของ Overlord นะครับ แล้วก็ตัวของคาบา Market season 2เหมือนกันนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวของ phase ที่ 3 ครับ phase ที่ 3 เนี่ยเขาบอกว่ามันจะประมาณ Q2 ถึง Q4 อ่ะไอ Q2 Q4 นี่มันอาจจะคือไตรมาสปะไตรมาส2ถึงไตรมาส4อะไรประมาณนั้นอ่ะนะครับภายก็คือ phase ที่ 3 เนี่ยมันคุมทั้งปีเลยทุกคนนึกออกไหมมันคุมทั้งปีเลยคือ phase ที่3นี่คืออัปเดตของทั้งปีนั้นนะครับทั้งปีต่อไปเนี่ยที่เราจะเจอเนี่ยมันจะเจออะไรมั่งนะครับแน่นอนว่ามันจะเป็น Draconium เกรดเข้ามาก็คือมันจะเป็นขั้น ultimate ต่อจากตัวของ Demoknight นะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเทียบกับขั้นขาวแล้วนะครับมันคือ Arcadium อ่ะทุกคนประมาณนั้น ไอ Demo เนี่ยมันคือ Mithril เนี่ยมันเป็นประมาณนี้เว้ยแล้วก็ต่อไปก็คือ Soul Stone นะครับโซโตนเนี่ยเห็นเขาบอกว่ามันจะปรับใหม่นะไอที่แอดเคยคุยกันไปให้ฟังนะมันจะปรับใหม่มันจะแรงกว่าเดิม เขาว่างั้นนะผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไงเหมือนกันแต่เขาว่างั้นนะครับ ถ้ามันแรงกว่าเดิมจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันนะครับสำหรับโซนะครับผมเพราะว่ารอบก่อนเนี่ยถามว่าโซเนี่ยแรงไหมจะแรงตรง Liberation Effect กับโซ Level 4 5 เท่านั้นนะครับ Liberation Effect โซ 4 5 เท่านั้นที่มีผลทำให้ตัวละครคุณแรงขึ้นจริงๆนอกนั้นไม่ได้มีผลมากแอดใช้คำพูดนี้เลยแต่ถ้าเกิดว่ามันปรับใหม่แอดก็จะรู้เหมือนกันว่ามันจะแรงแค่ไหนประมาณนั้นนะครับต่อไปครับผม Season Pass อันนี้เป็นอะไรที่เจ็บปวดใจมากที่สุดครับ Season Pass เนี่ยนะครับผมแอดเนี่ยรอมาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดแรกๆแล้วคิดว่าน่าจะแก้ bug เสร็จนานแล้วเพราะว่าจริงๆอ่ะ Season Pass เนี่ยมัน bug มาตั้งแต่ภาคก่อนนะครับเสียดายเหมือนกันจริงๆ Season Pass เนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่แบบว่าทำให้คนเติมน้อยหรือว่าคนงบไม่เยอะเนี่ยหรือแม้แต่กระทั่งสุลต่านเองก็ตามนะครับอยากจะเติมกันอยู่แล้วนะเพราะว่าใน Season Pass มันแจกของเยอะมันจะเป็นถั่วจะเป็นแต้ม merit อะไรก็ตามแต่เขาอาจจะปรับของนะครับอันนี้พูดก่อนนะว่าเขาอาจจะปรับของแจกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเข้ามาเนี่ยถ้าเกิดว่ามันจะเป็นเหมือนเดิมแนะนำว่าควรจะมีนะครับสำหรับ Season Pass นะครับถ้าถามว่า Season Pass มันคืออะไรครับพี่มันคือ Battle Pass ของเกมอื่นประมาณนั้นนะครับต่อไปครับ Mission Challenge แอดบอกเลยว่าปกติแล้วนี่ Mission Challenge เนี่ยนะครับมันจะต้องเข้ามาพร้อมกับตัวของ Overlord นะเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า Mission Challenge เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เรียกว่ากล้วยอยู่ในนี้นะครับถามว่าพี่ครับกล้วยเอาไปทำอะไรครับ กล้วยเนี่ยนะครับ มันเอาไว้อัพ Awake Aura มันเอาไว้อัพ Awake Aura คือปกติเนี่ยคุณมีแค่ธาตุดินถูกไหม พอคุณ200เนี่ยคุณจะสามารถเรียนเพิ่มอีก4ธาตุไฟสายฟ้าน้ำน้ำแข็ง แล้วหลังจากที่คุณ Overlord 50เนี่ยคุณจะเรียน Awake Aura ได้แต่เผอิญแม่งไม่มีกล้วยนะกล้วยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรง Mission Challenge เว้ย Mission Challenge เนี่ยนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยได้กล้วยแล้วกล้วยเนี่ยไม่ได้อัพแค่ Awake Aura มันเอาไปอัพ rune level 2ด้วย นะครับมันเอาไปอัพ rune level 2ด้วยเพราะนั่นคือมันสำคัญหลายอย่างในการต่อยอดตัวละครเยอะมากๆนะครับบันดันไปอยู่ในไตรมาสอื่นที่มันไม่ได้เข้าพร้อมกับ Overlord ครับอันนี้ก็ต้องแบบอดทนกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ต่อไปก็คือ Raid Mastery ครับ Raid Mastery หรือเราเรียกกันง่ายๆก็คือ raid บอสนะครับเราจะต้องไปตีบอสใน dungeon พิเศษมันจะเป็น dungeon พิเศษออกมานะครับแล้วก็จะแบ่งบอสออกไปเป็น หลายตัวตามเลเวลเวล1เวล2เวล3เวล4ถามว่าคุณจะตีได้ประมาณไหนตัวละครเก่าแอดตีได้ประมาณเลเวล5 <laughs> จริงๆตีได้มาเลเวล5แอดไม่สามารถหวดกับบอสตัวระดับสูงสุดได้ แน่นอนว่ายิ่งคุณตีบอสได้เลเวลมากเท่าไหร่เนี่ยนะครับ ตัวของ rate mastery มันจะขึ้นเร็วมากขึ้นเท่านั้น นะครับ แน่นอนว่ามันมีจำกัดการลงนะ มันจะเป็นพลังงานเอาไปให้ลงนะครับ คุณสามารถรับของได้ ตามพลังงานของคุณ แล้วก็แน่นอนว่ามันจะมีขวดรีพลังงานมาอยู่ ซึ่ง รอบนี้มันจะมาในรูปแบบไหน มันจะมาขายยังไงนะครับ แน่นอนว่ามันขายอยู่แล้วแหละสำหรับขวดพลังงาน เพราะว่ามันเอาไว้สำหรับคนรีบนะครับ ส่วนไอ้คนไม่รีบก็ เรื่อยๆ ลงทุกวันนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามันจะมีช่วงเวลาคูณ 2 อยู่ หรือก็คือช่วงประมาณ2ทุ่มของทุกวันนะครับ ก็ สงครามช่วงนั้นนะน่าจะตรึงพอสมควรนะสำหรับสงครามของ raid boss นะครับผม อ่ะ อันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์แล้วนะครับผม ทัวร์นาเมนต์ในปี 2024 ที่เรากำลังจะเจอกันอยู่เนี่ยนะผมจะเป็นทัวร์นาเมนต์ Infinity Battle นะครับ ซึ่งน่าจะกำลังแข่งอยู่ช่วงนี้นะครับ ต่อไปจะเป็น Maximize นะครับผม Battle Season 1 Infinity Battle เนี่ยมันจะเป็นการใช้ของตัวเองในการลงถูกปะส่วน Maximum Battle เนี่ยจะเป็นของกลาง นะครับ ตัวละครทุกตัว status เท่ากันทั้งหมดนะครับ จะเป็นของกลางอันนี้คือการวัดฝีมือ แต่คุณอย่าลืมนะว่า ถ้าเกิดว่าคุณแข่ง Infinity Battle แล้วเนี่ยคุณได้ตั๋ว ไปต่อยอดThailand Championship แล้วนะครับ คุณได้ตั๋วไปต่อยอด Thailand Championship แล้วนะครับ แล้วคุณจะสามารถลงมาเก็บตัวของ Maximum Battle ได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับทีมไหนก็ตามที่ต้องการแบบตั๋วในการแข่ง Thailand Championship เยอะจริงๆเนี่ยก็ควรที่จะลง 2 อย่างนี้ นะครับ หรือ สำหรับคน มีฝีมือแต่อาจจะไม่ได้มีเงินลงของเยอะมากเนี่ยก็ Maximum Battle ครับ ขอให้โชคดีนะครับผมทุกคนเพราะว่าคนน่าจะลงเยอะกันพอสมควรนะครับ แล้วก็แน่นอนว่ามันไม่ได้มีซีซั่นเดียว มันมี 2 ซีซั่นเจอกันปีหน้าเลยนะครับซีซั่น2ครับ Infinity Battle กับตัวของ Maximum Battle ซีซั่น2นะผมแล้วก็แน่นอนครับในปีหน้าเหมือนกันเดือนที่ 3 เนี่ยคุณจะเจอกับสิ่งที่เรียกว่า Thailand Championship นะครับผมหลังจากที่เราได้แชมป์ของ Thailand Championship แล้วนะครับข่าวนี้ก็คือ World Championship นะครับผมนี่คือการแข่งระดับโลกของคาบาว นะครับ Infinity Combo ของเรานะก็ไประดับโลกกันเลยนะครับผมทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยใครต้องการที่จะแข่ง นะครับผมเพื่อแบบว่าอยากจะได้เงินรางวัลหรือว่าอยากจะได้ของแจกอะไรก็ทำนะครับผมแล้วก็อยากจะได้ชื่อเสียงอะไรก็ตามนะ World Championship รอคุณอยู่แล้วนะครับขอให้โชคดีทุกคนนะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับสำหรับตัวของ Cabal Infinity Combo นะหรือคือ CabalMobile ของเราก็อันนี้คือสิ่งที่ไปได้มาในงาน Night of the Glory นะครับผมก็มีประมาณเท่านี้เลยนะครับขอฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับผม เพจนะครับสร้างใหม่แล้วอย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะจ๊ะเพราะว่าเวลามีอะไรเนี่ยแอดจะอัปเดตในเพจก่อนในเพจคือมันอัพภาพอัพอะไรได้เร็วกว่า มันจะไม่เหมือนตัวของ YouTube นะครับที่มันอัพได้ทีละภาพนะในชุมชนอะไรพวกนี้นะครับ ก็อย่าลืมไปติดตามเพจใหม่กันด้วยนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัวของ ช่องเล็กนะครับหรือช่อง MR179X Combo นะครับจะเป็นการ stream ทั้งหมดเลยนะครับ ตอนนี้ช่องใหญ่เนี่ยจะลด stream ลงไปเยอะมากแทบจะไม่เหลือเลยดีกว่านะครับสำหรับเรื่องการ stream จะลงคลิปอย่างเดียวนะครับ ส่วนช่องMR179X Combo เนี่ยแอดจะเน้นไปทาง stream เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะให้ดูของหรือว่าต้องการที่จะคุยกับแอดใน live stream เลยเนี่ยมาที่ MR179X Combo นะครับผมคุณจะได้ทันเพื่อนนะครับ ประมาณนี้แล้วกัน โอเคครับ ก็วันนี้นะครับขอบคุณคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาทุกคนด้วยนะผมเป็นกำลังใจแอดมากเลยนะครับ แล้วก็ถ้าใครอยากจะเติมเกมนะครับฝากตุนมากับพอยเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้มีเท่านี้นะครับผมบ๊ายบายทุกคน